กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม ลูกขอนำเสนอการสรุปธรรมะของคุณแก้ว นามสมมุติขอรับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปหัวข้อธรรม ผู้มีปัญญาเห็นแจ้งในจิต ก่อนอื่นเราควรจะทำความเข้าใจเรื่องจิตให้อย่างถ่องแท้เสียก่อน เพราะจิตนี้เป็นตัวการที่ทำให้เราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เพราะมีกิเลสในจิต เป็นผู้บงการในการสร้างกรรม ซึ่งผลให้เกิดธาตุสี่ขันธ์ห้า และเป็นเหตุให้เกิดมีความอยากไม่อยาก ก่อให้เกิดการกระทำทั้งความดีและความชั่ว ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ ดังนั้น ผู้มีปัญญาจะต้องพบจิตเห็นจิตให้ได้ ก็จะสามารถกำจัดกิเลสออกจากจิต โดยเราจะต้องมาบำเพ็ญปฏิบัติ ในกรอบศีลธรรม สมาธิปัญญา เพื่อให้สร้างภูมิต้านทาน เพื่อที่จะต่อสู้กับกิเลสได้ โดยจะต้องฝึกฝนจิตให้มีความตั้งมั่น ให้เกิดความสงบ นิ่ง เฉยๆ เกิดแสงสว่าง และเกิดพลัง เพื่อที่เราจะมาสลายกิเลสให้อดให้หมดไป ให้เป็นจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เมื่อใดที่จิตที่เราฝึกฝนดีแล้ว แข็งแกร่ง ตั้งมั่นในความดีนั้น แข็งแกร่งมากจนอยู่เหนือกิเลสได้ กิเลสจรก็ไม่สามารถเข้ามาในดวงจิตเราได้อีก จิตดวงนั้นก็จะเป็นผู้ตื่น ผู้เบิกบาน รู้เข้าใจ สภาวะธรรมแห่งชีวิต เข้าใจวงจรการทำงานของกายการกิเลส ว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามของมันเช่นนั้นเอง เราก็สามารถดำเนินชีวิตอย่างปกติทำงานอย่างอิสระ ได้มองเห็นความหลุดพ้นของจิตได้อย่างละเอียด และได้แยก ออกจากสมมติได้ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อเราดับขันธ์ จิตเราก็จะอยู่เหนือความมีไม่มี ซึ่งต่างกับคนที่ไม่มีปัญญา จะไม่มีความรู้ตื่นเห็นตามความเป็นจริง ของกฎแห่งกรรมกฎธรรมชาติ ลุ่มหลงมัวเมา อยู่ในความรักความโลภความโกรธความหลง จมอยู่ในทะเลทุกข์ของวัฏสงสาร อยู่ตลอดไป ขอบคุณ
ขอบุญกุศลจากการใช้เสียงเป็นธรรมทาน จงบังเกิดแก่คุณแก้ว นามสมมุติด้วยเทอญ